มากันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องของสาวก Apple นะคะก่อนที่จะถึงวันที่ 10 กันยายนนะคะล่าสุดนั้น ต้องบอกว่าจะมีการเตรียมแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือวันที่ 10 กันยายน แต่ว่าในสหรัฐและจีนนะคะขณะนี้เนี่ยสาวก Apple เนี่ยมีการไปเข้าคิวรอแล้วนะคะเพื่อที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่นี้ที่คาดว่าจะเป็น iPhone 5S และ iPhone 5C นั่นเองค่ะ แม้ว่า Apple นั้นได้ส่งจดหมายเชิญสื่อมวลชนนะคะร่วมงานเปิดตัว iPhone สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ Apple ในวันที่ 10 กันยายนนี้ในเวลา 10 นาฬิกาตามเวลาสหรัฐ ซึ่งก็ตรงกับเที่ยงคืนตามเวลาในประเทศไทย ที่สำนักงาน Apple Campus เมืองคูเปอร์ติโน สหรัฐอเมริกานะคะรวมทั้งการจัดงานที่ World Trade Center ศูนย์แสดงสินค้าที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน ในวันที่ 11 กันยายนนี้แต่ว่าขณะนี้ค่ะสาวก Apple นั้นมีการตั้งแถวแล้ว <laughs> นอนรอเข้าคิวเพื่อซื้อ iPhone รุ่นใหม่ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนตามเวลาในสหรัฐที่หน้าร้าน Apple Store สาขานิวยอร์กซิตี้โดยเหล่าสาวกคาดหมายนะคะว่า Apple นั้นจะจำหน่าย iPhone รุ่นใหม่ในวันที่ 20 กันยายน เนื่องจากว่าเหล่าสาวก Apple อย่างกลุ่ม iCampers นะคะเชื่อว่าเนื่องจากที่ผ่านมา iPhone มักเริ่มที่จะวางจำหน่ายในวันศุกร์ของสัปดาห์ที่มีการเปิดตัวดังนั้นจึงลงมติว่ามาเลยค่ะ มาตั้งแถวรอซื้อ iPhone ใหม่ล่วงหน้า 2 สัปดาห์นั่นเองค่ะ
ครับและขณะนี้นะครับ Apple ยังไม่ได้ประกาศว่าจะวางจำหน่ายสินค้าใหม่นี้เมื่อไหร่ แต่เหล่าสาวก Apple นะครับเต็มใจจะรอแล้วก็ใช้ชีวิตบนถนนเนี่ยบนเกาะแมนฮัตตัน แต่กฎหมายในแมนฮัตตันระบุว่าการตั้งเต็นท์เป็นสิ่งผิดกฎหมาย เหล่าสาวกจึงใช้วิธีพกพาถุงนอนเก้าอี้ตั้งแคมป์แผงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ
อุปกรณ์กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต Apple AirPods และถุงกันชื้นเพื่อป้องกันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในกรณีฝนตก และยังสะท้อนว่าการเข้าคิวเพื่อซื้อสินค้าใหม่ของ Apple เนี่ยยังคงได้รับความนิยมและเป็นการประชาสัมพันธ์ทั้ง Apple และเหล่าสาวกไปโดยปริยาย ขณะที่ราคาของ iPhone ใหม่นะครับคุณพัศวีได้เริ่มมีการเปิดเผยจากหลายสำนักข่าวแล้วโดย iPhone 5S ขนาด 16 จิกะไบต์เนี่ยราคา 799 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ
อืม
23,900 บาท 32 จิกะไบต์ราคา 899 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 26,900 บาท 64 จิกะไบต์ราคา 999 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 29,900 บาท 128 จิกะไบต์ราคา 1,099 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 32,900 บาท ส่วน iPhone 5C ครับ ราคาถูกกว่าเยอะมากนะครับ 16 จิกะไบต์ราคา
ค่ะ
34,000ขอโทษครับ ราคา 349 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 1,900 บาท 32 จิกะไบต์ราคา 449 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 13,900 บาท 64 จิกะไบต์ครับ ราคา 549 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 16,900 บาท โดยคาดหมายว่าจะมีสีชมพู ฟ้าเหลืองขาว รวมถึงสีทองนะครับ และคาดว่า iPhone รุ่นใหม่จะวางจำหน่ายในแต่ละประเทศช่วงเวลาใด รวมทั้งประเทศไทยเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นช่วงเดือนตุลาคมนี้ จริงๆต้องบอกว่าหลายๆคนเพิ่งถอย iPhone 5 มาตอนนี้เลยตกใจมีอันใหม่มาอีกแล้ว
แต่ที่จริงแล้วถ้าใครเป็นสาวก
ทำยังไงดี
Apple จริงๆเนี่ยจะไม่ค่อยนะ เพราะว่าแม้ข้อดีนะเพนคิดว่าข้อดีของ
อืม
Apple เนี่ยก็คือถ้าเป็น เขาเรียกว่าซื้อโทรศัพท์มาพอรุ่นใหม่ออกเนี่ยราคาจะไม่ตกมาก สังเกตดูจะตกโอเคตกไม่เกิน
อืม
1,000 บาท หรือไม่ก็อาก็แล้วแต่ว่ารุ่นต้องดูรุ่นไหน เชื่อได้ว่า iPhone 5 เนี่ยราคาก็จะไม่ได้ตกมากถ้า
ยังไม่ตกพร้อมขาย
พร้อมเอ้ยไม่ดิฉันก็ไม่ถึงขนาดนั้น ต้องไปถามคุณจิตรภาวันนี้ต้องพาดพิงแล้ว
เตรียมซื้อใหม่
ลายนั้นเขานี่นะ ต่อแถวนะจ๊ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเป็นเรื่องอะไรคะสำหรับ AEC Insight
ครับวันนี้ AC Insight พูดถึงกาแฟดาวกาแฟลาวคุณพัสวีเชื่อไหมว่ากาแฟลาวดังถึงฝรั่งเศสกาแฟอาเซียนเราเนี่ย ติดตามตอนเดี๋ยวติดตามต่อไปสักครู่ครับ